ณโรงเรียนแห่งหนึ่ง มีกลุ่มนักเรียน4คน พวกเขาเป็นเพื่อนกัน สมาชิกมี น้ำฟ้า พลอย ไนท์ และโต้ง ในขณะนี้พวกเขากำลังเรียนในคาบเรียนสุดท้ายอยู่ ทันใดนั้นเสียงกระดิ่งก็ดังขึ้นเพื่อบ่งบอกว่าถึงเวลาเลิกเรียนแล้ว เอาละจ้านักเรียนทุกคนวันนี้กลับบ้านได้นะจ๊ะ อย่าทะเลทลายล่ะ ได้กลับบ้านสักทีนะพวกเรา เจอกันหน้าโรงเรียนนะ พวกเขาได้มารวมตัวกันที่หน้าโรงเรียนเพื่อที่จะนัดหมายไปเล่นกันในตอนเย็นนี้
วันนี้เจอกันที่สนามเด็กเล่นนะ แล้วก็อย่ามาช้าล่ะพวกเธอน่ะ
แหม นายนั่นแหละมาช้าตลอด ฉันไม่เคยมาช้าซะหน่อย ใช่ นายคนบอกตัวเองนะต้อง ฉันว่าเรารีบกลับไปเปลี่ยนชุดแล้วก็มาเจอกันที่สนามเด็กเล่นเถอะ แยกย้ายแยกย้าย
แม่ แม่ครับ แม่ ผมออกไปเล่นกับเพื่อนก่อนนะ ไปแล้วนะครับ อย่ากลับเย็นมากนะลูก แล้วก็อย่าไปเล่นหลังป่าล่ะ
โต้งไม่ได้ฟังที่แม่ของเขาพูดเลย ในระหว่างทางโต้งได้เจอกับของเซ่นไหว้ แต่ด้วยความเป็นเด็กจึงไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ไอ้นี่มันคืออะไรเนี่ย โอ้มีลูกบอลด้วย เอ๊ะ ไม่มีเจ้าของ งั้นฉันขอแล้วกันนะ เอาไปเล่นกับไนท์ดีกว่า
โต้งได้หยิบลูกบอลลูกนั้นขึ้นมาเล่น แล้วคิดจะนำไปเล่นกับเพื่อนๆ โดยที่ไม่รู้เลยว่านั่นเป็นสิ่งที่ไม่ควรเลย ณ เวลา 5:30 ทุกคนก็ได้มารวมตัวกันที่สนามเด็กเล่น อ้าว โต้ง นายมาแล้วเหรอ มาคนสุดท้ายเลยนะ โต้งมาแล้วนี่นา ว่าแล้วต้องมาคนสุดท้าย แล้วถืออะไรมาด้วยน่ะ นี่มันลูกบาสนี่นา แม่นายซื้อให้เหรอโต้ง
ใช่ ของฉันเองแหละ แม่ซื้อให้น่ะ
โห ดีจังเลยอะ มีแม่ใจดี เด็กๆ ได้เล่นกันอย่างสนุกสนาน จนถึงเวลา 6 โมงเย็นพลอยก็ได้พูดขึ้นมาว่า น่าเบื่อจังเลย ฉันไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ นี่ ฉันว่าเราหาอะไรเล่นอย่างอื่นกันไหม ก็ดีนะพลอย ฉันก็เริ่มเบื่อเหมือนกันอ่ะ
งั้นเล่นซ่อนแอบไหมล่ะ
นายนี่ก็ความคิดดีเหมือนกันนะ เอาดิเอาดิ ไปเล่นที่ป่ากันไหมล่ะ มีที่ซ่อนเยอะเลย
ไปดิ ไปดิ น่าสนุกดีนะ
ในขณะที่พวกเด็กๆกำลังจะไป ก็มีคุณยายคนหนึ่งเข้ามาพูดบางอย่างกับพวกเขา อ้าว เด็กๆกำลังจะไปไหนกันล่ะจ๊ะ พวกเราจะไปเล่นซ่อนแอบที่ป่าหลังสนามเด็กเล่นนะคะคุณยาย ยายว่าอย่าไปดีกว่านะจ๊ะหนู นี่มันก็เย็นมากแล้ว พวกหนูๆไม่กลัวเรื่องผีลักซ่อนกันล่ะจ๊ะ
โถคุณยายครับ เรื่องนั้นมันก็แค่เรื่องหลอกเด็ก พวกผมไม่เชื่อกันหรอกนะ
<laughs> นั่นสิ พวกผมก็เล่นซ่อนแอบกันมาตั้งนานแล้วนะครับ ไม่เคยเห็นจะเจอผีเลยสักครั้ง ใช่ ถ้ามีจริงก็คงเจอไปตั้งนานแล้วล่ะค่ะ แต่ฉันกลัว จะไปเล่นกันจริงๆหรอ
น้ำฟ้า เธอจะกลัวไปทำไม มันไม่มีจริงสักหน่อย
งั้นก็แล้วแต่พวกหนูละกันนะจ๊ะ ถือว่ายายเตือนแล้ว ยายกลับก่อนเลยนะจ๊ะ พวกเด็กๆไม่ฟังที่คุณยายพูดแม้แต่น้อย และพวกเขาก็เดินทางไปที่ป่าผืนนั้น
นี่งั้นเรามาเริ่มกันเลยไหมมาโอหน่อยออกกันว่าใครจะเป็นคนหา
เอาเลยเอาเลย ฉันอยากเล่นแล้วเนี่ย
โอหน่อย
อ๊อกอะไรเนี่ยทำไมฉันได้เป็นคนหาอีกแล้วล่ะ รีบไปซ่อนกันเลยนะ ฉันจะนับ1 ถึง 50 1 2
ห้ามแอบดูนะ
3ว้าว ตรงนี้มิดชิดดีแฮะ แอบตรงนี้ดีกว่า อ้าวพลอย โห แกมาแอบตรงนี้ซะแล้ว ฉันว่าจะแอบตรงนี้ซะหน่อย ไปที่อื่นก็ได้ ไปเลยไปเลยมีที่และแอบตรงนี้ดีกว่า
โห ตรงนี้มีที่แอบเยอะเลยแฮะ แอบตรงนั้นดีไหมนะ ฮ่าฮ่าแอบตรงนี้แหละ รับรองว่าหาไม่เจอแน่
6 47 48 49 50เอาละนะ อยู่ไหนกันนะ อย่าคิดว่าจะแอบฉันได้ อยู่นี่หรือเปล่าอาฮ่าเจอแล้ว โป้งพลอยคนแรก อะไรกันน่ะ คิดว่าแอบมิดชิดแล้วนะเนี่ย ฉันคนแรกงั้นเหรอ อยู่ไหนกันนะ เอ๊ะ เจอแล้ว น้ำฟ้าคนที่สอง คนที่สอง ฉันแพ้เหรอเนี่ย ไม่เคยจะชนะเลยอะเหลือโต้งคนเดียวแล้ว หมอนี่นี่มันแอบมิดชะมัดเลยอะต้องอยู่นี่หรือเปล่านะ เอ๊ะไม่อยู่เหรอ แล้วตรงนี้ล่ะ เอ๊ะก็ไม่อยู่เหมือนกันเหรอเนี่ย ทุกคนฉันไม่เจอโต้งเลยอะมันไปแอบตรงไหนของมันก็ไม่รู้เนี่ย ไม่ว่าไนท์จะหาโต้งอย่างไรก็ไม่เจอเลย เพราะว่าโต้งได้ไปแอบในป่าลึกกว่านั้น แต่นี่มันก็มืดแล้วนะ ฉันกลัวโดนแม่ว่าถ้ายังไม่กลับ นั่นสิ ฉันว่าเรารีบแยกย้ายกันหาดีกว่านะ แต่ไม่ว่าทุกคนจะแยกย้ายไปหาโต้งอย่างไร ก็คงยังไม่เจอเหมือนเดิม ฉันไม่เจอเลยอะทำอย่างไงดีอะนี่ก็มืดแล้วนะ งั้นเดี๋ยวฉันลองไปหาตรงใกล้ๆริมแม่น้ำแล้วกันนะเผื่อจะเจออะโต้งอยู่แถวนี้หรือเปล่าอ่ะ ถ้าอยู่ก็ออกมาได้แล้วนะ
ๆ ฮ่าฮ่าจ้างให้ก็ไม่ออกหรอก
โต้งอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เอ๊ะตรงนี้ก็ไม่มีแฮะ โต้งนายออกมาได้แล้ว พวกเราเลิกเล่นกันแล้วนะ
อะไร ฉันก็ยืนอยู่ตรงเนี้ย ไม่เห็นได้ยังไงกันเนี่ย ตาเซอร์ชะมัดเลย
นั่นไงไนท์มาแล้วไนท์มาแล้วเหรอ เป็นไงบ้างอะเจอหรือเปล่า ไม่เจอเลยอะหรือว่าจะเป็นเรื่องผีลักซ่อน อะไรนะ ผีลักซ่อนเหรอ ฉันกลัว เฮ้ย ฉันว่าใช่แน่ๆเลยอะฉันว่าเรารีบไปบอกแม่ของโต้งดีกว่านะ ทันใดนั้นพวกเด็กๆก็ได้นำเรื่องไปบอกแม่ของโต้ง
อ่าฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือผู้ชนะแล้วฮ่าชนะเหมือนเคยเลย เอาของของฉันคืนมา เอาของของฉันคืนมา เอ๊ะนั่นมันเสียงใครกันน่ะ มีใครอยู่งั้นเหรอ ฮะผี
เมื่อโต้งหันไปก็ต้องตกใจอย่างสุดขีด เพราะเจอชายที่มีผิวซีด หน้าอันสะพรึงกลัว และตัวก็เปียกไปด้วยน้ำ โต้งได้วิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต
ไหนน้ำฟ้าพลอยช่วยฉันด้วย ฉันเจอผี ทุกคน ทุกคนหายไปไหนกันหมด
ฉันจะฆ่าแก เอาของของฉันคืนมา
เฮ้ยของอะไรอ่ะ ผี
โต้งได้ล้มสลบลงไปตรงขอนไม้ แล้วผีตัวนั้นก็ได้หายตัวไปพร้อมกับของของเขา คุณน้าแย่แล้วครับ ตอนนี้โต้งมันหายตัวไปในป่าและสนามเด็กเล่น พวกเราจะหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเลยครับ ว่าไงนะโต้งหายตัวไป ทำไมไม่ฟังแม่เลย งั้นพาน้าไปเดี๋ยวนี้เลยจ้ะทันใดนั้นทุกคนก็ได้เดินทางไปตามหาโต้ง และได้พบโต้งนอนสลบอยู่ตรงขอนไม้ โดยที่มีใบหน้าซีดเซียว
โต้งลูก โต้งอย่าเป็นอะไรไปนะลูก อย่านะ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา แม่ แม่ครับ
โต้งเป็นอะไรไปลูก แม่อยู่นี่แล้วนะ ไม่ต้องกลัวแล้ว
แม่ครับ คือว่าผมเจอผีในป่านั้น
ว่าไงนะลูก เจอผีงั้นเหรอ ในขณะนี้เพื่อนๆของโต้งก็ได้มาเยี่ยมโต้งที่บ้าน ด้วยความเป็นห่วง เด็กๆจ๊ะ คือว่าเมื่อคืนโต้งเจอผีมานะจ๊ะ ว่าไงนะคะคุณน้า ผีงั้นเหรอ แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปเล่นในป่าผืนนั้น เพราะป่าผืนนั้นเคยมีคนเสียชีวิต แม่จะเล่าให้ฟังเองจ้ะ มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าแต้ม เขาเป็นคนที่รักกีฬาบาสเกตบอลมากๆ เวลาหลังเลิกเรียน เขามักจะมาซ้อมบาสเกตบอลเพื่อที่จะไปแข่ง อยู่มาวันหนึ่ง เขาได้ไปเที่ยวในป่ากับครอบครัว แต่ว่าเขาได้แยกตัวออกมาเพื่อที่จะไปเล่นริมแม่น้ำ แต่ทว่าเขาก็ได้ตกลงไปในแม่น้ำแห่งนั้น ไม่ว่าจะเรียกให้ใครช่วยก็ไม่มีใครได้ยิน แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปเล่นในป่าผืนนั้น ลูกต้องไปขอขมาเขานะ เมื่อทุกคนได้ฟังเรื่องที่แม่ของโต้งเล่า ก็ได้เตรียมธูปเทียนเพื่อที่จะไปขอขมา
เรื่องที่ผมเอาของของคุณไป ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
ดีมากจ้ะลูก ต่อไปนี้เขาคงจะไม่มายุ่งกับพวกเราแล้วล่ะนะ กลับกันเถอะจ้ะ